MGI เราเปิดมาก็ ceiling นะฮะ ก็ ceiling นะเราไม่ได้เชียร์ให้ใครซื้อหุ้นและไม่ได้เชียร์ให้ใครขายหุ้น แต่ธรรมชาติมันเป็นอย่างนี้แล้วจะให้ทำอย่างไง ธรรมชาติมันเป็นอย่างนี้แล้วจะให้ทำอย่างไง ในเมื่อทุกคนเนี่ย ศรัทธาทุกคนรักทุกคนเชื่อมั่น ทุกคนเห็นว่านี่คืออนาคตของพวกเขา แล้วตลาดหลักทรัพย์ไอ้ตลาดหลักทรัพย์ตลาด มันก็เป็นตลาดเสรี ตลาดซื้อขายหุ้นมันก็เป็นตลาดเสรีมันก็เป็นดุลพินิจของแต่ละคน นะฮะเราก็ไม่รู้จะทำยังไงจะบอกว่าอย่าซื้อ เราก็พูดไม่ได้เพราะตามกฎหมายเราก็พูดไม่ได้ไม่ว่าจะอยากชวนซื้อหรือชวนขาย บอกว่าอย่าเก็บเราก็พูดไม่ได้ ทุกคนคนรอบตัวเนี่ยก็เก็บกันหมดมีเท่าไหร่ก็ซื้อเก็บกันมันเป็นของหายากเข้าไปทุกที